ให้คิวคุณหน่อยเถอะ จะถ่ายผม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 ผมพูดไม่ชัด อันยอง คงยองเนฮันยองฮันนิดา Welcome to the ชื่ออะไรวะรายการ Janreview โชว์ตุ้ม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 สวัสดีครับสาวๆวันนี้ก็พบกับ Janreview วันนี้นะครับสาวๆทุกคนก็จะได้พบกับไอดอลชื่อดังที่ชื่อว่าแจนนะครับที่วันนี้ผมเป็นไอดอลเนี่ยผมก็จะมาขายของ ให้สาวๆได้ใช้กันนะครับสำหรับสินค้าวันนี้นะครับ ครับทีมงานครับ นี่นะครับให้เห็นตั้งแต่อยู่ในถุงกันเลยก็รายการ Janreview นะครับรีวิวทุกอย่างที่ลูกค้าให้มานะครับมันก็จะมีบางอย่างที่ผมอาจจะไม่เข้าใจนะครับสำหรับสินค้าวันนี้นะครับคือ สปอร์ตบรานะครับอันนี้เป็นยี่ห้อ Plavio นะครับ P L A V I O นะครับเป็น เป็น <laughs> ยากเลยกูเป็นสปอร์ตบรานะครับที่สาวๆเนี่ยต้องใช้ในการออกกำลังกาย คือเวลาเราใช้บราธรรมดาเนี่ยครับคือผมก็ไม่เคยใส่นะผมพูดตรงๆเลยบราเนี่ยมันมียังไงบ้างนะมีบราที่มีตะเข็บบราไม่มีตะเข็บบราแบบ เวลาเราใช้บราธรรมดาเนี่ยผมคาดว่ามันจะรัดมันจะแข็งมันจะไม่นุ่มมันจะเป็นลูกไม้ที่เวลาคุณออกกำลังกายเนี่ยมันจะฝืดแต่สำหรับสปอร์ตบราของ Plavio นะครับ ผ้าเนี่ยมันมันนุ่มลื่นอ่ะมันสบายอ่ะคือแค่จับก็อยากใส่แล้วอ่ะคือมันน่าใส่อันนี้คือ Plavio U-Glitter นะครับ U Glitter คืออะไร U Glitter คือคอเป็นตัว U Glit เนี่ย U Glit เนี่ยก็คือสิ่งนี้เลย Plavio นี่มันเด่นตรงนี้มากนะครับด้วย Sophisticated Design นะครับคุณดูนะครับมันช่างระยิบระยับเหลือเกินคือผมก็ไม่เคยใส่สปอร์ตบรานะไม่ค่อยได้เห็นด้วย ยางยืดยางยืดเนี่ยมันจะทำให้กระชับคุณก็จะวิ่งโดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรเลยเพราะมัน safe มัน safe คุณได้ดีแต่ glitter ตรงนี้ในขณะเดียวกันนะครับที่คุณ safe คุณดูเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเซ็กซี่ในอีกแบบหนึ่ง เป็นสปอร์ตบราที่ใส่และดูดีแล้วฟองน้ำเนี่ยครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้เจอกับฟองน้ำนี่คือฟองน้ำนะครับจุดเด่นของมันเราสามารถใส่ฟองน้ำและถอดได้เพื่อเอามาซักและมันจะได้แบบไม่สะสมเชื้อโรคอ่ะและมันจะได้ใช้ได้เรื่อยๆเนาะผมก็จะใส่ฟองน้ำให้ดูนี่คือด้านในครับด้านในนี่ครับมันเป็นสีน้ำตาลเนาะคือมันเป็นผ้าที่ผ้ายืดๆอ่ะทำให้มันใส่สบายแล้วก็ safe มาระดับหนึ่งให้คุณผู้หญิงแล้วอันนี้เป็นผ้าแบบผ้าโปร่งๆเนาะที่เวลาออกกำลังกายเหงื่อออกคุณจะได้สบายๆมันเย็นมันระบายเหงื่อต่อไปจะเป็นการ ใส่ฟองน้ำให้คุณผู้ชมดูนะครับ ใส่งี้เปล่าวะใช่ไหมใช่ไหมมันต้องพับใช่ไหมอ่านี่คือข้างที่ใส่ฟองน้ำผมเอามือดันนะมันไม่ทะลุมือเลยมัน safe และแบบมันทำให้คุณออกกำลังกายได้แบบมั่นใจยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมใส่ฟองน้ำให้เห็นอีกข้างเลยนี่คือสภาพหลังจากใส่ ซึ่งผมไม่รู้นะว่าผมใส่ได้ดีหรือเปล่าคือแค่แค่นี้มันก็รู้แล้วว่ามันมันแบบ มันน่าจะใส่สบายอ่ะใส่สบายแล้วก็ระบายเหงื่อได้ดีเพราะว่า มันเป็นสปอร์ตบราไงมันออกแบบมาสำหรับการออกกำลังกายอยู่แล้วครับ ผมเชื่อว่าสาวๆซื้อไปเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับ สำหรับสปอร์ตบราของ Plavio U-Glitts เนี่ยนะครับจะมีสีสีด้วยกันสีที่มันจะต่างนะตอนนี้ผมเอามาให้ดูไม่ได้เนาะมันมีตอนนี้ผมได้ของมาตัวเดียวสปอร์ตบราสีขาวเนี่ยนะจะมี grid ขาวกับ grid เขียวแล้วก็จะมีสีดำด้วย grid ก็จะเป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับก็คือทั้งหมดจะมีสี่สีด้วยกันนะครับสองสีกับสี grid อีกสี่แบบนะครับให้เลือกก็ลองไปดูนะในช็อปเนาะมีสามไซส์ให้เลือกนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นคุณผู้หญิงสนใจก็สั่งซื้อได้เลยต่อไปนะครับสิ่งที่จะรีวิวอีกสิ่งก็คือ เลกกิ้งของ Plavio นะครับให้ดูเต็มๆเลยมันมีสามไซส์นะไปดูกันเองนะโห มันเรียบหรูแท้เนาะ Plavio เนี่ยผมสังเกตนะว่าดีไซน์ของเขามันจะเป็นแบบเรียบหรูเรียบหรูอะคือมันดูไม่มีอะไรนะแต่มันมันมีอะไรอะผ้าเนี่ยมันแบบออกแบบมาแบบงดงามอะมัน elegant อะดูผมชอบมากโลโก้เขา มาแค่เนี้ยแต่ทรงพลังอะคือเนี่ยครับใส่สบายเนาะผมก็จะใส่ให้ดูก็กระไรอยู่มันใส่ไม่ได้เนาะแต่ว่าแค่จับเนี่ยก็ก็รู้สึกดีแล้วแบบมันใส่สบายอ่ะมันมันน่าใส่อ่ะถ้าผมเป็นผู้หญิงผมจะซื้อมาใส่ไปวิ่งทุกวันเลย Plavio นะครับ Plavio Legging สีขาวและสีดำตัวนี้คือมีให้เลือกสองสีเนาะจริงๆแล้วราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นโหดูดิมันเรียบหรูคุ้มราคาคือโหผมว่าคุณภาพเนี่ย ก็ได้ตามราคาเลยนะคือดูดีอ่ะสาวๆเอาไปใช้ผมผมเชื่อว่าชอบแน่มันเป็น เลกกิ้งสำหรับการออกกำลังกายเนาะมันก็จะมีความยืดความซับเหงื่อความระบายเหงื่อได้ดีคือคือข้อดีของมันแน่ๆคือมันเย็นมันใส่แล้วเย็นนะมันแบบออกกำลังกายได้สะดวกอะครับเลกกิ้ง สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทส่วนสปอร์ตบาร์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นก็ผมว่าคุณภาพเนี่ยได้คุ้มราคาแน่นอนสั่งซื้อได้ที่ shop dot thai dot แล้วนะครับตามลิงก์ที่อยู่ตรงนี้เลยไป สำหรับวันนี้นะครับโอปป้าแจนหรือรายการ Janreview นะครับก็ขอลาไปก่อน อันยองขอบคุณที่ติดตามนะครับ <laughs> ปิดปิดปิด